นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อนหลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถาให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยที ช่วยทีศิษย์วัดโพธา
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
ราม
เดอะทิดดอทคอม
ข่าวดีศูนย์ข่าวเพื่อพี่น้องเกษตรกร สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ประสบปัญหาพืชไม่เขียวไม่งามให้ผลผลิตน้อยดินเสื่อมสภาพดินไม่ร่วนซุยปุ๋ยเคมีราคาแพงทำให้ต้นทุนในการทำเกษตรสูงขึ้นปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เพราะเรามีวิธีช่วยพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผ่าวิกฤตเหล่านี้ไปได้กับปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
โอ เอ็ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตราแคท
ทองที่เคย
กรมวิชาการเกษตรรับรองปุ๋ยดีคุณภาพคุ้มค่าเกินราคาใช้ได้ทั้งปรับสภาพดินและเป็นปุ๋ยบำรุงพืชให้พืชเขียวทนเขียวงามน้ำหนักดีลดสาเหตุการเกิดโรคต่างๆได้ดีเยี่ยมปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงตาแคทผลิตโดยโรงงานกำแพงแสนอโกรเทคมั่นใจได้เลยว่าปุ๋ยอินทรีย์ตราแคทจะช่วยลดปัญหาให้แก่พี่น้องเกษตรกรได้แน่นอนสบายหายห่วงชัดเจนคืนความอุดมสมบูรณ์ให้สวนยางสวนปาล์มสวนทุเรียนกาแฟโกโก้ไม้ดอกไม้ประดับและพืชทั่วไปทุกชนิดปุ๋ยดีราคายุติธรรมต้องปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงตราแคทเท่านั้นพิสูจน์เลยใช้ได้เลยแล้วจะติดใจสนใจติดต่อโทรเลยศูนย์หกหนึ่งสองหนึ่งเก้า
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
แปดห้าสามเก้า
ที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที